ขณะนี้นะคะเป็นแดนเซอร์สามทีมประชันกันนะคะ อลังการทุกทีมนะคะ เดี๋ยวคอยดูท่าเต้นของพวกเธอได้เลยค่ะ นี่จะเราจะโชว์สเต็ปเปิดวงก่อนนะคะ เอาค่ะ
แดนด้วย kacooddanz เอาลงหน่อยกางเกงอะ
คนนี้นะคะเขียวแดนค่ะ คนกลางเซ็กซี่แดนค่ะ คนริมค่ะ โหดแดนค่ะสามสี่ค่ะ เอาแล้วค่ะเขาเธอประชันกันแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ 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 ทุกคนนะคะ โปรดอย่าพลาดนะคะ วินาทีนี้ค่ะ เอาแล้วค่ะ ลงไปดูได้นะคะ ยูทูบ ดอท คอม ค่ะสามสี่เอาแล้วค่ะ โอ้ย เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ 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 โอ้ยน่ากลัว กระเทิบก็มาไกลๆกันหน่อย ย้ำแต่กระโดงกระจกแตก โอ้ย เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะสามสี่ค่ะ คนกลางหยุดได้ไงคะแพ้แล้วค่ะ โอ้ยค่ะ โอ้ยค่ะ โอ้ย โอ้ย
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องไม่ยอมแล้วล่ะ
เอาแล้วค่ะ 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 โอ้ย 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 โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว โอ้โห แล้ว
มาแล้วค่ะ YouTube อ่ะพี่จอร์ดอัด พี่จอร์ดมาอัดเร็วเดี๋ยวหนูจะไปตีลังกาเร็ว มาย้ำเร็ว เอาเร็ว
เอามาแล้วสี่วงประชันเลยค่ะ โอ้ยเรากูไม่ไหวแล้ว โอ๊ย มีมองอะไรนี่ kacooddanz เหรอ
เอา ย้ำเดินเร็ว
เร็ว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  เดี๋ยว พอค่ะพอค่ะเดี๋ยวนานเกิน
โอ้ย